านหน้าแปลงที่ดินนะคะ เนื้อที่ 200 ตารางวานะคะ สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง เราอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะ 200 ตารางวา ตำบลเพนียด อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีนะคะ วันนี้นะคะ คุณผู้ชมมาชมที่ดินวิวภูเขาล้อมรอบนะคะ ติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะ คุณผู้ชมวิวสวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณผู้ชมกี่ท่านคะพี่นัท
วันนี้ท่านผู้ชมเข้ามานะครับ ประมาณ 60 ท่านนะครับผม
อ๋อ 60 ท่านทางช่องทาง TT ด้วยนะคะคุณผู้ชม
ใช่
ตอนนี้แหม่มอยู่ถนนสาธารณประโยชน์หินคลุกนะคะ วิวธรรมชาติภูเขาล้อมรอบเลย อากาศดีมากๆเลยนะคะ เหมาะกับการปลูกบ้านสวนยามเกษียณนะคะคุณผู้ชม ที่ดินแปลงนี้นะคะแหม่มทวนอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่พี่นัทแจ้งรายละเอียดคุณผู้ชมเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าขออนุญาตทวนสำหรับลูกค้า หรือคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมภายหลังนะคะ นี่ค่ะจะแบ่งเป็นแปลงละ 200 ตารางวา มี 3 แปลงอยู่ติดกันนะคะคุณผู้ชม ที่ดินแปลงนี้ใกล้กับถนนลาดยาง 500 เมตร ยังไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้านะคะ มีเพื่อนบ้านใกล้เคียงกันปลูกบ้านสวนนะคะ แล้วก็วิวภูเขานี่ก็คือล้อมรอบแปลงที่ดินเลยนะคะคุณผู้ชม จะบอกว่ารอบทิศทางก็ว่าได้นะคะ คุณผู้ชมได้ยินเสียงเนี่ยจะเป็นเสียงที่เขากำลังไถนาอยู่ แล้วก็เมื่อกี้พาคุณผู้ชมไปชมแล้วใช่ไหมคะพี่นัทเป็นนกบินตามวิ่งตามแล้วก็บินด้วยเยอะมากเลยนะคะ
นกบินตาม ใช่ครับวิ่งตาม สวยงามมากๆเลยเมื่อกี้ก็บอกทางท่านผู้ชมแล้วนะครับเป็นวิวของธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลย
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะแหม่มพาคุณผู้ชมมาชมแปลงที่1นะคะ แปลงที่1ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชมมีคำถามอะไรพิมพ์มาได้เลยนะคะ ก็คือแปลงที่1 200 ตารางวานะคะ ยาวไปสุดแปลงด้านหลัง เมื่อกี้พี่นัทพาคุณผู้ชมชม
ด้านหลังเรียบร้อย
ด้านหลังมาแล้ว อันนี้ในช่องทีทีนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแปลงที่2แปลงที่3เป็นลำดับต่อมาเลยนะคะ แต่เราได้ทำคลิปวิดีโอแล้ว เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดให้คุณผู้ชมได้รับชมแบบชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง 200 ตารางวา ราคาถูกมากๆ จับจองได้เลยนะคะ ราคาย่อมเยานะคะ ที่สวยวิวสวยอากาศดีนะคะ ใกล้กับกรุงเทพ100 กว่ากิโล ใกล้เขาใหญ่นะคะ 92 กิโลเมตรโดยประมาณนะคะ วิวภูเขาอยู่ด้านหน้าแปลงแบบนี้เลยนะคะ สนใจเป็นเจ้าของที่ดินสวยๆนะคะ ติดต่อสอบถามเราได้เลยนะคะคุณผู้ชม ติดต่อได้เลยนะคะ แล้วก็ทักทายได้ตลอดเวลานะคะ
เดี๋ยวต้องให้น้องแหม่มนะครับตอบ ลูกค้าก่อนนะครับเดี๋ยวพี่นัทจะพาท่านผู้ชมไปรับชมต่อนะครับผม
อ๋อได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ครับผม ขอบคุณพี่แหม่มด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่
เมื่อสักครู่พี่นัทพาคุณผู้ชมไปชมอีกช่องทางหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะที่ดินแปลงนี้นะคะเนื้อที่200ตารางวาแบ่งเป็นโฉนด3แปลงติดกันเลยนะคะอยู่ที่ตำบลเพนียดอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้แหม่มก็อยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินเป็นถนนสาธารณประโยชน์หินคลุกอย่างดีเลยนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจที่ดินสวยๆนะคะติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะแล้วก็วิวธรรมชาติแบบนี้นะคะวิวภูเขาล้อมรอบแปลงนะคะติดต่อสอบถามได้เลยนะคะที่เบอร์ 063 841 2188 add ไลน์ ID นะคะ 063 841 2188 ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดช่อง YouTube ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะแหม่มพาคุณผู้ชมมาชมที่ดิน 200 ตารางวาจะตั้งอยู่ที่ตำบลเพนียดอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะคะเป็นที่ดินแบ่งโฉนดเรียบร้อยแล้วแบ่งเป็นแปลงละ 200 ตารางวาวิวภูเขาชัดเจนมากๆเลยนะคะมีเพื่อนบ้านนะคะอยู่ใกล้ๆกับเรานะคะคุณผู้ชมตรงนี้วิวภูเขาก็จะอยู่ฝั่งด้านนี้นะคะเห็นวิวภูเขาลูกใหญ่นะคะชัดเจนนะคะตรงนี้มีโฉนดครุฑแดงนส4จนะคะคุณผู้ชมถนนก็จะเป็นถนนหินคลุกสาธารณประโยชน์อย่างดีเลยนะคะวิวธรรมชาตินะคะสนใจเป็นเจ้าของที่ดินสวยๆติดต่อสอบถามแหม่มได้นะคะคุณผู้ชม ตอนนี้แหม่มอยู่แปลงที่3เนี่ยเขาจะมีแนวเขต ตรงนี้ก็เป็นต้นสะเดารูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะติดถนนสาธารณประโยชน์หินคลุกนะคะลูกค้าที่ต้องการที่ดินวิวเขาลพบุรีตำบลเพนียดอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีติดต่อสอบถามแหม่มได้นะคะเรามีที่ดินสวยๆราคาถูกมากนะคะคุณผู้ชมราคาถูกแบบย่อมเยาสุดๆเลยนะคะแปลงละ200ตารางวามีให้เลือก3แปลงด้วยกันลูกค้าที่อยากได้ที่ดินเป็นของตัวเองแต่ว่า ไปเจอแปลงที่ราคาสูงมานะคะหรือว่าราคาเขาไม่สูงหรอกนะคะแต่ว่าเขาอาจจะจำนวนไร่เยอะนะคะคุณผู้ชมอาจจะไม่สะดวกนะคะแหม่มขอแนะนำแปลงนี้เลย200ตารางวานะคะอยู่ใกล้ถนนลาดยางหน้ากว้างมากๆนะคะคุณผู้ชมวิวสวยบรรยากาศดีเหมาะกับการปลูกบ้านสวนยามเกษียณหรือว่าเป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้นะคะใกล้ถนนคอนกรีตเนี่ยค่ะตรงรถของแหม่มจอดไว้เนี่ยเป็นถนนคอนกรีตนะคะ แล้วตอนนี้ที่คุณผู้ชมได้ยินเขาไถนานะคะนี่ค่ะแปลงที่ดินจะอยู่ตรงนี้ค่ะเลี้ยวขวามาเนี่ยก็จะเป็นถนนหินคลุกนะคะคุณผู้ชมรายละเอียดแหม่มทำคลิปวิดีโอเอาไว้แล้วเดี๋ยวมารับชมทางคลิปวิดีโอเพิ่มเติมตอนนี้พี่นัทก็พาลูกค้าชมอีกช่องทางหนึ่งเจอกันในคลิปต่อไปนะคะตอนนี้โอ้ยนกบินเต็มไปหมดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะนี่ถนนลาดยางก็ไปทางนี้อีก500เมตรวิวภูเขาก็ลูกใหญ่มากๆเนี่ยเขากำลังไถนาเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ